ข่าวต่างประเทศวันนี้ มีข่าวหนึ่งที่ผม จำเป็นที่จะต้องเอามารายงานท่านก่อน อาจจะไม่ลงรายละเอียดมากนัก คือเรื่องราวของ ประเทศคาซัคสถาน ประเทศนี้ ตอนนี้กำลังเกิดข่าวใหญ่ก็คือ รัสเซียได้ส่งกำลังบุก เข้าคาซัคสถาน คาซัคสถานนี่ ที่ผมต้องพูดถึงสักหน่อยเพราะว่า มันเป็นสถานการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศ เพราะว่าผมได้พูดถึงเรื่อง ปลายปีที่แล้วเนี่ย รัสเซียจะบุกยูเครน สหรัฐ ประธานาธิบดีไบเดนก็โทรศัพท์คุยกับรัสเซียว่าอย่านะเขาปรามกันถ้าบุกเขาจะ ต่อต้านบอยคอตกันรัสเซียก็บอกไม่บุกแต่ก็ หึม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 คือสนับสนุนอยู่แล้วในยูเครน แต่ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับ ส่งกำลังบุกเข้าไปใน คาซัคสถาน ความขัดแย้งในเรื่องยูเครนนั้นประชาชนแบ่งเป็นสองฟาก ฟากหนึ่ง ต้องการประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งเสรี แล้วก็ดูจะชอบแบบยุโรปตะวัน ตก คือพยายามจะเอาประเทศเนี่ยเข้าไปเป็นEU ด้วยเพราะหวังว่าจะทำให้เศรษฐกิจโตขึ้น แต่อีกกลุ่มการเมืองหนึ่งไม่ต้องการเข้ากับ EU แล้วก็เกิดปัญหาคาราคาซังกันมา จนกระทั่ง แตกเป็นสองฝาก ผมเอาคร่าวๆอย่างนี้แล้วรัสเซียก็หนุนกลุ่มที่นิยมรัสเซีย ก็ ปรากฏว่า คนกลุ่มนี้จะอยู่ใกล้ๆรัสเซีย ประเทศคาซัคขอโทษประเทศยูเครนเนี่ย เป็นประเทศอยู่ในสภาพ ของโซเวียตเก่า เป็นเมืองใช้เป็นประเทศพอหลังจาก 1990 แล้วก็แตก ก็เป็นประเทศ ที่ติดกับยุโรป แต่คาซัคสถานนี่ เป็นประเทศที่แตกออกมาเหมือนกัน อย่าลืมว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยมันใหญ่มาก ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองเนี่ยชนะสงครามเนี่ยก็ไปรวบรวมประเทศต่างๆเข้ามานะครับ ผมเลยอยากให้ท่านดูภาพนี้ แผนที่อันนี้ เพื่อเราจะได้ติดตามข่าวต่างประเทศได้ทันการว่า ในปีใหม่ปีเสือเนี่ยมันไม่ใช่เสือเฉพาะในประเทศไทยนะ ในต่างประเทศมันก็แรงขึ้นครับ มหาอำนาจ รักษาผลประโยชน์ของตน โดยไม่แคร์อะไรแล้วเดี๋ยวนี้ น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าถ้ามันคล้ายๆตอนสงครามโลกครั้งที่สองครับ คือก็ไม่แคร์อะไรกันแล้ว เยอรมัน ตอนนั้นเยอรมันเป็นฝ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็เร่งสร้างอำนาจของตัวขึ้นมา จนกระทั่งฝ่ายอังกฤษฝรั่งเศสเห็นท่าทางจะไม่ไหวก็พยายามจะเจรจา อยู่ๆก็เยอรมันก็บุกโปแลนด์ แล้วก็กลายเป็นสงครามขึ้นมา วันนี้มันไม่ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่3หรอกครับแต่ว่าสัญญาณของมหาอำนาจ เขาเอาผลประโยชน์กันเป็นที่ตั้ง ไม่เคารพสิทธิมนุษยชนไม่เคารพอะไรทั้งนั้นล่ะ ทีนี้ประเทศคาซัคสถานเนี่ย เป็นอดีตของสหภาพโซเวียตตามรูปที่ท่านเห็น ผมปักหมุดแดงกับหมุดเขียวหมุดแดงในคาซัคสถานหมุดเขียวนี่คือยูเครน คาซัคสถานเป็นรัฐใหญ่ที่สุด นะครับ ที่แตกออกมาจาก โซเวียต รัสเซีย ท่านดูจากแผนที่จะเห็นสีเขียวนี่ใหญ่เชียว แล้วผมโยงให้เห็นว่า วันนี้มันมีจุดตึงเครียดอยู่ที่ยูเครน แต่ไม่มีทัน ยังไม่มีปี่มีขลุ่ยพวกบุกเข้าไปในคาซัคสถานแล้วรัสเซีย ปัญหาใหญ่ก็คือ ตัวคาซัคสถานเนี่ย เป็นประเทศที่มีน้ำมันมีแก๊ส แล้วเกิด ประชาชนประท้วง ทำไมประท้วงอ่ะ ก็ คนอยู่ในอำนาจก็อยู่นานนี่ครับ มันเป็นบทพิสูจน์เลยว่าถ้าคุณอยู่นานเนี่ย การเผด็จอำนาจตัวเนี้ย มันก็จะทำให้การทุจริตมากขึ้นเพราะการตรวจสอบไม่มีเพราะในกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ หรืออดีตคอมมิวนิสต์ที่แยกตัวมาส่วนใหญ่ยังเป็นพรรคเดียวอยู่ครับ ไม่ได้ปกครองด้วยระบบพรรคคอมมิวนิสต์นะแต่ โดยกลไกของระบบเนี่ย ท่านจะเห็นนะครับว่าไอ้การที่จะพัฒนามาสู่ประชาธิปไตยเพื่อจะเคารพสิทธิมนุษยชนนี่ มันไม่ง่ายครับ ไอ้โครงสร้างรัฐเนี่ย คุณคนนี้ นอสุลต่านนาซาบาเยฟ เป็นประธานาธิบดี ของคาซัคสถาน ประมาณ30 ปีครับ <laughs> นานถึงประมาณ30 ปี แล้ว บังเอิญประเทศนี้ผมเคยได้รับเชิญไปฮะ เชิญไปดูงาน ไปดูกิจการปัญหาเรื่องเขากำลังรณรงค์ยกเลิกนิวเคลียร์ รัฐคาซัคสถานที่ใหญ่โตเนี่ย คนที่นั่นมีหลายเชื้อชาติ และเชื้อสายก็คือมองโกล เชื่อไหมหน้าตาเหมือนไทยเราเนี่ยคล้ายๆกัน ทำไมมีหลายเชื้อชาติ ในเวลานั้นเนี่ย เวลามีปัญหาความขัดแย้ง สมัยสตาลิน รัฐไหนมีความขัดแย้งกันกลุ่มชนมีปัญหากันแกขนขึ้นรถไฟเลย แล้วก็มาทิ้งไว้ที่คาซัคสถานให้มาอยู่ที่นี่ ตัวคาซัคสถานจึงมีหลายเชื้อชาติมาก นะครับ แล้วเป็นรัฐที่ รัสเซีย ใช้ทดลองระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรก การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกๆนั้น อย่าลืมว่าพอสงครามโลกที่สองเนี่ยอเมริกาใช้นิวเคลียร์ ถล่มญี่ปุ่น2ลูก รัสเซียชนะสงครามด้วยก็เลยคิดว่าต้อง ศึกษา ก็มี นักวิทยาศาสตร์นะครับ ชื่อในคูซาทอฟ ท่านเห็นรูปแล้วนะครับ นี่คือคนคาซัคสถานแต่งตัวสวย วัฒนธรรมแบบมองโกล นะครับอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ ของรัสเซีย เป็นรัฐใหญ่ ติดกับจีน ติดกับจีนมาทางนี้ติดกับอิหร่าน ปรากฏว่ามี นักวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็น คนวิจัยทำนิวเคลียร์ชื่อคูซาทอฟ รู้สึกจะตั้งเป็นชื่อเมืองนี้ด้วยนะ เนี่ยครับเขาทำอนุสาวรีย์อย่างนี้ไว้ ผมเคยไปที่นี่เขาเชิญไปร่วมงานในการ ดูการลดอาวุธนิวเคลียร์ ปรากฏว่าการทดลองนิวเคลียร์ครั้งแรกๆเขาทดลองที่คาซัคสถาน ไม่ใช่ครั้งเดียวนะ หลายครั้ง แล้วทดลองยังไงครับทดลองบนดิน <laughs> ทดลองบนดิน พอทดลองบนดินก็เกิดปัญหาสิครับ ไอ้รังสีมันนี่ทีแรกไม่รู้นี่ รังสีก็ทำให้คนคาซัคสถานนี่ป่วยกันระนาวเลย ผมก็ไปเยี่ยมโรงพยาบาล ปรากฏว่าในสมัย ของ คอมมิวนิสต์เนี่ย ความเจ็บป่วยเนี่ยชื่อของคนเจ็บป่วยในโรงพยาบาลนี่ปิดเป็นความลับหมด และต่อมาพอรู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องรังสีก็เริ่มมีการทดลองใต้ดิน นั่น ดังนั้นถ้าท่านดู ภาพ พระเอก ไม่เรียกเป็นพระเอกแล้วสุนัยเนี่ยมั้ย เนี่ย ไปแล้วก็ เขาอยู่กระโจมเหมือนมองโกเลยนะครับ นี่เขาต้อนรับเราแบบตั้งกระโจมแล้วก็กินข้าวกันในกระโจมนั่นแหละ ผมก็เลยแม่เห็นชุดสาวๆคาซัคสถานแล้วก็ มันโดดเด่นดีก็เลยถ่ายรูปมาเป็นที่ระลึก แล้วก็ต้องมีตัวแทนประเทศไทยไปกล่าวเกี่ยวกับเรื่องปัญหา ของนิวเคลียร์ เนี่ยแหละครับในรูปที่ท่านเห็นเนี่ยท่านก็จะเห็นว่า จุดที่เขาทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ เนี่ย เขามีจุดมีหลุม ที่ทำแล้วในทุ่งนิวเคลียร์เนี่ย ผมก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปที่นั่น เฮลิคอปเตอร์นี่ก็ดูเก่าๆนะครับ <laughs> ผมก็ดูรู้สึกว่ามันเก่าๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเอาไม่เป็นไรแล้วไปก็ไปเสี่ยงกัน ภาพนี้ผมเก็บมานี่มันสะท้อนอะไรรู้ไหมครับ สะท้อนว่า ผมไม่มีภาพแล้วหาใน Facebook ครับเจอครับ เจอ ก็เลยเก็บมาให้ท่านดู ผมก็ไปกล่าวปราศัยตัวแทนแต่ละประเทศก็ไปกล่าวกันที่นั่น นะครับ แล้วก็ไปดูกิจการ โครงการต่างๆ แล้วเขาก็มีการฉลองจัดงาน นะครับ ผมก็เลยรู้จักอ๋อ ประธานาธิบดีคนนี้เขาชื่อนายซาบาเยฟ นะครับจำได้นาซาบาเยฟ เพราะไปที่ไหนก็นาซาบาเยฟ สนามกีฬาก็นาบาซาเยฟ ไปที่ไหนก็ชื่อนั้นหมดเลย แล้วแกเป็นเหมือนกษัตริย์ แล้วผมสนใจมากว่าเอ๊ะแล้วทำไมแกขึ้นมาได้วะเนี่ย ประเทศเวลาแยกไปใหม่ๆนี่มันจะเลือกตั้งยังไง อ๋อนายซาบาเยฟคนนี้เนี่ย เป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์คาซัคสถาน ก็คือเป็นประธานาธิบดีของรัฐคาซัคสถานในเวลานั้นนั่นเองเพราะเลขาธิการพรรคเนี่ยสูงสุด แกก็มีบารมี พอสหภาพโซเวียตล่มสลายก็แยกตัวพอแยกตัวปั๊บแกก็รวบประเทศเลย แกมีบารมีมากกว่าคนอื่นนี่ไม่มีกลุ่มการเมืองอื่น ทหารเจ้าหน้าที่เป็นของแกที่อยู่ในสายบังคับบัญชาของแก แกก็จัดเลือกตั้งแกก็ชนะสิ พอชนะก็อยู่ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อย ถึง30 ปี ผมเคยเอาเรื่องนี้มาคุยกับท่าน และปรากฏว่าแกก็30 ปีแล้วแกก็แก่มากแล้วเนี่ย ก็ต้องออกจากประธานาธิบดีก็ปล่อยให้คนอื่นขึ้น แต่ไม่ได้ปล่อยนะเอาพรรคพวกขึ้นต่อ แล้วตัวแกก็เขียนรัฐธรรมนูญให้แกไปเป็นบิดาแห่งรัฐ ก็พูดง่ายๆว่าสืบต่ออำนาจนั่นแหละ ประชาชนมันก็ทนไม่ไหว และยิ่งตอนหลังนี่มีการทุจริตมากขึ้น แล้ว สายโซ่ขาด จุดประกายจุดสันดาปอยู่ที่ไหนครับ ขึ้นราคาน้ำมัน ก็ประเทศเป็นผู้ขายน้ำมันแต่ราคาน้ำมันแพงขึ้นประชาชนก็ยากจนอยู่แล้ว เลยเดินขบวน เอาไม่อยู่ครับ นี่ผมเล่าคร่าวๆนะครับ ส่วนอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวมีโอกาสผมมาคุยกับท่านใหม่อีกทีก็แล้วกัน นะครับอันนี้ก็ผมรีบเก็บข่าวนี้มาก่อนWall Street Journal ข่าวต่างประเทศนี่ลงหมดเลยนะครับเพราะถือเป็นเรื่องใหญ่ และอเมริกาก็ประท้วงรัสเซียว่าเฮ้ยยูบุกเข้าไปนี่เขาจะเฝ้าจับตาดูนะ ว่าคุณละเมิดสิทธิมนุษยชนยังไงมีการสังหารประชาชนมีการจับใช้ความรุนแรง Wall Street Journal บอกว่าประท้วงที่คาซัคสถาน มีทหารรัสเซียส่งทหารรัสเซียเข้าไปปราบปรามประชาชนด้วยขณะที่ผู้ประท้วงหลายสิบคนเสียชีวิต อัลจาซีรา โพสต์อัลจาซีราท่านดูเลยนะครับ กองกำลังทหารของรัสเซียไปถึงคาซัคสถานแล้ว ท่ามกลางความรุนแรงรอบใหม่ นะครับอัลจาซีรา นี่ครับอัลจาซีรา สถานีโทรทัศน์ CBS ของอเมริกานะครับ นี่ลงข่าวเมื่อมกราเองนี่นะฮะเนี่ยวันที่6 5 6นี่แหละ CBS รัสเซียส่งกำลังทหารเข้าไปในคาซัคสถานแล้วขณะที่ การปะทะกันของหน่วยรักษาความปลอดภัยกับผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลมีคนเสียชีวิต New York Times ก็ขอโทษ นิวยอร์กไทม์กับนิวยอร์ก นะครับนิวยอร์กไทม์ รัสเซียส่งกำลังทหารเข้าไปในคาซัคสถาน นิวยอร์กโพสต์ ก็ลงข่าวคล้ายกันนะครับนิวส์วีคกองกำลังร่วม ทางทหารของรัสเซียถูกส่งเข้าไปในคาซัคสถานตามที่ผู้นำประเทศร้องขอท่ามกลางการประท้วง แรงมากครับแรงมาก รอยเตอร์ รัสเซียส่งกองกำลังทหารเข้าไปในคาซัคสถานเพื่อปราบปรามการลุกฮือของประชาชนจนเป็น เกิดความรุนแรงรอบใหม่ ก็แน่นอนครับ เมื่อครองอำนาจอยู่นานเนี่ยผมถึงบอกว่าการครองอำนาจอยู่นาน โดยใช้ กลยุทธ์กลวิธีที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยประชาชนเดี๋ยวนี้รู้ทันหมดนะครับ เขาก็ไม่ยอมรับสิ แต่ว่ามันก็ทนกันอยู่อย่างนั้นแหละแต่รู้แล้ว ระบบการสื่อสารนี้มันไปหมดแล้วนี่ ทุกคนก็ส่งข่าวสารถึงกัน พอจุดชนวนพัวน้ำมันขึ้นราคาเท่านั้นแหละไปเลย เมืองไทยก็จะคล้ายๆกัน ราคาหมูแพงผักแพง นะครับราคาข้าวถูก นะครับน้ำมันเขาลดราคาฉันก็ไม่ลด นะครับ ดังนั้นไอ้จุดสันดาปเนี่ยมันจะเกิดขึ้น วันนี้ผมถึงบอกว่ามันมีหลายปัญหามากแล้วแล้วที่สำคัญที่สุดคือวิกฤตเศรษฐกิจ เศรษฐกิจมันพังหมดแล้ว คุณประยุทธ์ไปว่าใครไม่ได้ไม่ต้องไปขอความเห็นใจจากประชาชนเพราะประชาชนเขารู้ทันหมดแล้วว่าคุณทุจริตกันอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องวัคซีน ความทุกข์ยากของประชาชนมาที่คุณแล้ววังก็ยังอุ้มประยุทธ์อยู่ผมบอกเอาเถอะอุ้มไปเถอะ ถึงจุดเมื่อไหร่แล้วก็จะเกิดเหตุคล้ายๆอย่างนี้ละ แล้วยิ่งไม่สามารถที่จะสร้างความปรองดองภายในชาติได้ไอ้ความขุ่นข้องหมองใจของประชาชนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะ มันมีอยู่แล้ว เพียงมันเหมือนกระป๋องน้ำมันนะครับ ตั้งเต็มไปหมด เจอประกายไฟเมื่อไหร่ก็พลึบทันที